อันนี้ก็เดินเข้ามาหัว ต่อย
ต่อยต่อย
เนี่ยแค่นี้
เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์เรื่อง Remember จำจนตาย ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นการระเบิดความแค้นนะครับที่อัดแน่นอยู่ในอกครับ
อุบัติเหตุเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วรู้อยู่แล้วใช่ไหม ความเป็นคนมันไม่เหลือแล้วใช่ไหม
แม่ไม่ใช่มะม่วงนี่ก็ร่วงได้นะครับโอ้โหแล้วคุณชาคริตของเราเนี่ยไปทำอะไรกันไว้แต่ชาติปางไหนครับนนกุลของเราถึงได้โมโหขนาดเนี้ยใครอยากจะรู้เนี่ยต้องไปติดตามได้ในซีรีส์เรื่อง Remember จำจนตาย
ค่ะไปเลยค่ะ ค่ะ ได้พี่
ตามมาก
ค่ะสามไม่ได้เลยค่ะ ขอต้องค่ะ
เนี่ยมันรีบ